เลย โอ้ เนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียวใช่เปิดไปอ๋อโอเคเปิดแล้ว วันนี้แดดดีค่ะไม่ใช่มีไม่ ไม่เป็นเนื้อพัดลมเลยนะ ดู ดูบนรถฉันนั่น ดูบน ดูบนรถฉันนั่น
เดี๋ยวใส่ขึ้นเนาะ
ตรงหลังคาเต็มหมดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ย นี่ได้ละ ดูกัน เดี๋ยวจะให้ดูบนหลังคาเป็นไง โอ้บนหลังคามีพื้นที่ว่างนี่
มีมีพื้นที่ใส่เตรียมไว้
เออ
ข้างใน
นี่
ได้กระด้ง
พอดีเลย โอ้พี่ชายแป๊บเดียวแห้งแล้วเดี๋ยวทุกคนขาจะให้ดู
แห้งเดี๋ยวใส่กลับ เยอะ เดี๋ยวใส่กลับให้
ทุกคน เป็นไง โอ้โหเนี่ยแป๊บเดียววันนี้แดดดีมาก เนื้อตึงเปี้ยเลยดินาง พี่ตาค่ะทุกคนทุกคนทุกคนจะปะตะกตะไป น่ะโอ้ยพี่จ้า แดดดีโอ้ยดีใจดีใจ รีบไปตลาดแต่เช้าเลยกลัวไม่ทันแดด อย่างงามเลย ดูว่านี่เพิ่งแตกตากเมื่อกี้นะนี่ แป๊บเดียวมันแห้งแหละ เดี๋ยวสักชั่วโมงมากลับก็โอเคแหละพอดีเลย ส่วนอันนี้มาใหม่ยังแสะๆอยู่ โอ้เนื้อโดนแดดเข้าไปนี่ เจ็มโบตัวชิ้นแล้วไม่มีแมงวันซะด้วยนะทุกคน เออว่าไปก็เห็นตัวนึงเลยนาง
จะตีไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอีก ถ่ายต่อให้เห็นนั่นแหละมันยังยังกดอยู่นะ <laughs> เนื้อแหลกเลียว เนื้อแหลกเลียววันนี้ถึงแหลกแน่นอน วันนี้ถึงแหลกแน่นอนทั้งหมด สองกระด้งใหญ่สองกระด้งกลางแล้วก็ หนึ่งสองสามสามกระด้งน้อย เอ่อ แต่ว่ายังไม่หมดเดี๋ยวต้องใช้กระด้งมันหมดแหละเดี๋ยวเอาตะกร้าพลาสติกใส่นะมาตั้ง แล้วก็แต่แมงวันไม่มีนะเพิ่งเห็นตัวเดียวค่ะเพิ่งเห็นเดี๋ยวจะจัดการมัน แล้วก็มีหมูสามชั้นนิดนึงด้วย อันหนูเดี๋ยวไปเอาไม้ตีแมงวันมาเห็นตัวหนึ่งละ สลับกันถืออยู่นี่แหละค่ะ <laughs> ให้ดูเลยเออคนวิ่งไปเอาไม้ตีแมงวันมันอะ แน่นอนไหม รถนี่นอกจากขับแล้วก็เอาไว้ตากเนื้อได้นะคะทุกคน <laughs> อืมเห็น เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูได้ตัวหนึ่ง